คณะจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร มาเยี่ยมตรวจประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนแม่บทแก้ไขปัญหาของจังหวัดลพบุรี วันที่ 27 มิถุนายน 2567 พันเอกเฉลิมเกียรติ ลาดมะโรง รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลพบุรี และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ให้การต้อนรับคณะจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ซึ่งได้มาเยี่ยมตรวจประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนแม่บทแก้ไขปัญหาของจังหวัดลพบุรีพลตรีประพล กิติญาณทรัพย์ รองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและคณะได้เดินทางมาประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนแม่บทแก้ไขปัญหา การทำลายทรัพยากรป่าไม้ การบุกรุกที่ดินของรัฐ การบูรณาการจัดทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน และการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน รวมทั้งการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม พลังงานและอาหาร การป้องกันภัยและบรรเทาสาธารณภัย และปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดลพบุรี คณะได้ตรวจเยี่ยมของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กอ.ร.มน.จังหวัดลพบุรี เข้ารับฟังการบรรยายสรุปการปฏิบัติงานด้านบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลท่าศาลา และชมการสาธิตแผนเผชิญเหตุอัคคีภัย และการอพยพผู้ประสบภัยจากอาคารสูง โดยวิธีโรยตัว โดยกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลท่าศาลา ซึ่งมีนางวิลาทิพย์สละชีพ นายกเทศมนตรีตำบลท่าศาลา สมาชิกเทศมนตรีตำบลท่าศาลา ให้การต้อนรับ และมีเครือข่ายจิตอาสาบรรเทาสาธารณภัย ร่วมรับชมการสาธิตอีกด้วย
ที่สามารถช่วยผู้ป่วย